วันนี้เรามาเที่ยวดูสถานที่รอบๆนี้ค่ะ
ยายยาย
สวยค่ะ สวยค่ะ
ไปเอาดิขึ้นรถกันดีกว่า
เบา
อันนี้คือข้างนอกค่ะ
นี่ไอศครีมค่ะ
อันนี้คือพระ ขอพรพระอินทร์ อันนี้คือพระอินทร์นะคะ พระอินทร์ค่ะ พระอินทร์ค่ะ พระอินท
ๆมีระฆังด้วย
ร์ ขอพรพระอินทร์ค่ะ
มีระฆังด้วย
ที่นี่ใหญ่กว้างใหญ่มากเลยค่ะ เดี๋ยวไปขอพระศิวะเอง
หนูขอกาเขาด้วย
อันนี้ควายเผือกค่ะ ควายเผือก
ควายเผือกที่ไหนเหรอ
ควาย ไม่เผือก ควายไม่เผือก
ควายเผือกที่ไหน
โอ้เขาสวยมากเลย
เดินไปไหนคะเนี่ย
อันนี้ท้าวอะไร ท้าวสักการะเทวราช ท้าวสักการะเทวราชค่ะ
มาดิ เย้
ไปดูสิ
หนูหนูหนูไปซื้อไฟ
เออดูไปกี่ควาย ไปกี่สิคะ
อันนี้ก็ท้าวเวสสุวรรณนะคะ อันนี้วัดป่าบ้านไทรทองค่ะ วัดป่าไทรทองค่ะ สวยค่ะ มีทุกอย่าง เพื่อนๆที่ไม่เคยเห็นก็มาเที่ยวมาชมได้นะคะ อันนี้ปู่หมอชีวกค่ะ ปู่หมอชีวก พญานาคอย่างใหญ่เลยค่ะ พญานาคใหญ่ พญานาคใหญ่ สวยค่ะ สวยค่ะ
ฟังไม่ออกพูดชัด
หลวงพ่อขยันกวาด หลวงพ่อกวาด อันนี้คือซุ้มประตูหน้าวัดนะคะ สวยมากเลยค่ะ
ถ้าน้องไม่ร้องร้องอยู่ สีดำ กำลังกินจิ๊กอยู่ น้องที่อยู่นี่ก่อน
อันนี้คือข้างหน้านะคะข้างหน้าสวยมากเลยจ้ะ
น้องน้องมานี่น้องมานี่เอาจาน
ข้างหน้า
นี่คือพญานาค
สวยค่ะ สวยค่ะ สำหรับคลิปนี้เอามาฝากเพื่อนๆแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ